สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตถั่วฝักยาวค่ะ ออกดอกออกฝักแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เริ่มออกฝักแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็สูงท่วมค้างแล้วค่ะ สูงท่วมค้างก็เด็ดยอด แล้วก็ให้เขาแตกยอดเพิ่มค่ะเพื่อนๆ ดูเหมือนจะออกดอกเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งเริ่มออกดอกค่ะ ฝนตกเยอะค่ะเพื่อนๆ ทั้งถั่ว ทั้งแตง <laughs> ย่ำแย่เลยค่ะ แต่ก็รอดมาได้ค่ะ ช่วงนี้ฝนหายแล้วค่ะเพื่อนๆ อากาศเริ่มเย็นๆมาแล้ว ใกล้จะหนาวแล้วมั้งค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตถั่วหน่อยค่ะ รอดจากน้ำฝนค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ฝนตกเยอะ คงจะพอได้กินค่ะเพื่อนๆนี่เริ่มออกดอกแล้วค่ะ แต่ก็มีหนอนมาแทะใบค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พอเด็ด พอเด็ดยอดแล้ว ก็จะแตกแขนงข้างล่างเพิ่มค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แตกแขนงมาเพิ่มค่ะ เตรียมออกดอก เนี่ยค่ะ แตกแขนง แตกแขนงเพิ่มค่ะ ปลูกสามต้นเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือแค่สองต้น นี่ แตกแขนงออกมาแต่เป็นดอก ออกดอกต่ำๆแค่นี้ก็กองกับพื้นเลยนะนี่ โอ้โห เยอะเลย เนี่ยค่ะ แตกออกมาเนี่ยเป็นดอกหมดเลย เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ฝนแรงค่ะเพื่อนๆ อ๋อ กำลังจะได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ ออกดอกค่ะ เตรียมออกดอกค่ะ นี่ค่ะออกดอกแล้ว มีฝักแล้ว แต่มดก็มาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ มีมดค่ะ ผักปลอดสารค่ะเพื่อนๆ เนี่ยใบพุนเลย พอได้กินค่ะเพื่อนๆ มีแค่นี้ก็พอได้กินอยู่ ฝนตกเยอะ เหลืออยู่เท่านี้ หกเจ็ดล้อยาง <laughs> ล้อยางนี้เหลือต้นเดียวค่ะเพื่อนๆ แต่ก็แตกยอดดีค่ะนี่ ทำค้างไปนู่นเลยค่ะ ได้ประมาณนี้เองค่ะเพื่อนๆ พอได้กินค่ะเพื่อนๆ นี่แหละเตรียมออกดอกแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินค่ะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ ไม่มีพื้นที่ คนพื้นที่น้อยก็ปลูกได้นะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้กินเองค่ะไม่ต้องซื้อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปลูกถั่วฝักยาวในล้อยางนะคะ